Love at First Bike พามาที่ตลาดบางนกแขวก วันนี้มาเที่ยวกันอย่างสบายๆ ตลาดบางนกแขวกอยู่ที่สมุทรสงคราม ตลาดนี้เป็นตลาดที่กำลังได้รับการพัฒนา นี่ก็เป็นท่าเรือ กำลังมี นักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวที่ตลาด บางนกแขวก ตลาดนี้มีกว่า100 ปีแล้วใช่ไหมครับพี่100 ปีกว่าแล้ว วันนี้ Love at First Bike เอาจักรยานมา ปั่นแล้วก็มาดู สภาพของตลาดบางนกแขวก
ระวังนั้นก่อนนะคะหอยทอดก๋วยเตี๋ยวกะลานะคะ
นี่ก็เป็นสภาพริมน้ำของตลาดบางนกแขวก วันนี้ Love at First Bite พามาเที่ยว นี่เป็นบรรยากาศ ของตลาดน้ำบางนกแขวก มีก๋วยเตี๋ยว กาแฟ นี่เป็นกาแฟสด
ก็ว่าดีมันไม่แข็ง
มะม่วงหาวมะนาวโห กินเยอะๆหน่อย สาชิมเป็นถ้วยชิมเป็นขวดเลย ที่ทำเป็นน้ำก็อร่อย
และที่เรามาดูนี่ก็คือ
มะม่วง
อ๋อนี่คือมะม่วงหาวมะนาวโห
เคยแจกไป
หลายคนก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้เป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห
จับเนี่ยให้เขาเผยแพร่ให้
เบียร์แข็งก้อนเขาไม่ค่อยนั่น
นี่ก็เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห
เท่าไหร่ครับ 10 บาทจ้ะ อันนี้พอเม็ดเหรอเม็ดค่ะแต่เม็ดมันจะดีกว่ามันมีรากแก้วนะ
กินไปแล้วไง
กินต่อไม่มีรากแก้วแต่ว่ามันจะมีประโยชน์ตรงที่มัน
และนี่ก็เป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ อันนี้เรามาอยู่ที่ตลาดน้ำบางนกแขวกมีมะม่วงหาวมะนาวโหให้เราดูด้วยแล้วก็ลองชิมกัน Love at First Bite วันนี้พามาเที่ยว
เขาไม่เอาหลอดกันแล้วครับพี่